รัตนาพระคุณเจ้ารูปที่สองเป็นองค์พิจณาผ้าบางสุกุลและขอเรียนเชิญมิสเตอร์คิมซองซูจากประเทศเกาหลีใต้ให้เกียรติเป็นผู้ทอดผ้าครับอานิจจังวัตสังฆาเราปัทวะยัตมิโนปุจจิตวานิรุสันติเตสังอุปสัมโสุโคอานิจจังวัตสังฆาเราปัทวะยัตมิโนปัจจิตวานิรุสันติเตสังอุปสัมโมสุโคอานิจจาวัตสังฆาเราปัทวะยัตมิโนอุจจิตวานิรุสันติเตสังอุปสัมโมสุโค รัธนาพระคุณเจ้ารูปที่สเป็นองค์พิจารณาผ้าบางสกุลและผู้ทอดผ้าบางสกุลเป็นรองประธานจากบริษัทเกษตรเวียดนามมิสเตอร์เงียนโกทิกขอเรียนเชิญครับ <c oughs> วางให้โยมวางอาน,นิจังวัตสังกาลาอุป,ปาชิต,ตาวานิจดชันติเตสังอุปสมโมสุคโคปล่อย อานิจังวัตสังฆาราอุปาญิตตวานิรุชชิติเตสังหูปัสโมสุขอปล่อยอานิจังวัตสังฆาราอุปาญิตตวานิรุชชิติเตสังหูปัสโมสุขอปล่อยเสร็จแล้วก็ปล่อยปล่อยอืมแล้วเสร็จแล้ว ลำดับต่อไปขอ,อกราบเรียนเชิญ